เบิ่งแม่สีผมนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ พ่อมาถ่ายคลิปทำไมเนี่ย หือ
อากาถ่ายคลิปแล้วว่าเจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่ คือกองอ่างลากไปแบบนั้น
เอาแม่ก็จะหวีผมให้ลูก เอาหวีให้แน่
บ่เป็นอีหยังกองอ่างลากอยู่ข้างหน้าเจ้าน่ะ
โอ้ย สมบัติน้อยอันนี้ข่อยเอา ข่อยสินับสมบัติน้อยนิดข่อย
อย่าบอกได้ว่าแค่ออมสิน
ไม่ได้ออมสิน นี่ไม่ได้อันนับไว้ บ้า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  มันมีอะไรบ้างนี่ อ้าวพี่น้อง ก็หลายแท้นี่
เจ้าเก็บไว้หว่านกะละพืชอ้ายบ่
กะละพืชเจ้านะ ยังอีกกระปิกหนึ่ง
<laughs>
บ้าบ้า แม่สินับขอดเนี่ยนี่นะลูก เอาไว้แลกนี่เฮา เอาไว้แลกที่ธนาคาร เบิ่งดู
เอ้ย อันลูกเพิ่นนี่ก็ได้ พี่น้องเบิ่งดู
เบิ่ง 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 แม่จะนับก่อนเด้อ ใส่ได้อันถุงมันนับฮอดใส่ละบุ โอ้ย เมื่อยนะ มานาหน่อยนี่ ขี้คร้านเด้บัดนี้ ตักพี่สร้างดอก นี่แหละพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ <laughs> เงินเก็บ เงินเก็บสาวมล สิเฮ็ดแต่เจ้าของค่ะ ผู้มาถ่ายคลิปกันเนาะ จะแม่นอยากอ้างเนาะ ผู้มาถ่ายคลิปก็ได้
อยากให้พี่น้องเบิ่งนำกัน
อันนี้ยังใบอยู่ ฟิวเบิด โอ้ย ใส่ไว้นี่ก่อน มันก็มี เก็บไว้ ไว้เดี๋ยวกระปุก
มาหน้า อย่ากวนแม่เจ้านะ อย่ากวนแม่เด้อลูกเด้อ แม่ยังแม่เจ้าขนออกมา
<laughs> เงินเหรียญจังหวัดมนสินับเมียนมันอันนั้น นับเก็บเมียน มันใบข่อย จักใบหยังนี่
อ่านไปใส่ดอกนั่ง
นี่กระเป๋าข่อย สีแดงแรงฤทธิ์เลยกระเป๋า
งาม
ป้า ขี้คร้านได้ไหมเดี๋ยวนี้ มา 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 ได้จักร้อยแล้วมึง อย่าโยนถิ่มของแม่เด้อ แม่จะไปแลกเด้อ โอน
ไปเบิ่งกันพี่น้องเฮา แหม บาดนี่ เอา บาด ไปแลกนำร้านค้าได้ไหม
บ่ แลกธนาคาร 2 4 6
เคยแลกจักเทื่อไปเนี่ย
8 10 แลกแล้ว แลกไปเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว 6,000 กว่าบาท 2 4 2 4 6 8 ต้องขอดไว้พี่น้อง เขาต้องเวลาเขาไป มันจะบ่ได้นับยาก ให้เจ้าหน้าที่เพิ่น ไปแล้วเขาก็นับ นับ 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 เอามาลูก โอ้ย ถ้าแม่นมันไปอยู่บ้านเช่าอยู่ในเมืองหมุกหนึ่งนี่ มันแกเหรียญ 10 มันเบิดอยู่ดอกประมาณเกือบ 2,000 มั้ง ซักผ้าเนาะ ปกติมันบ่ค่อยได้ใช้เหรียญเนาะ มันเก็บไว้พี่น้อง 2 4 6 8 10 จ้า จ้า จ้าลูก จ้า อีแม่เก็บไว้ให้หนูเลยนี่ เออ ไว้ให้อีหล่าบัดใหญ่ อีหล่าหาไปแลกเอาเองเด้อ บัดนี้เด้อ แม่บ่แลกแล้ว นับไว้นี่ล่ะ เอามา เบิ่งแม่จะนับนะ สอง สี่ เหรียญ 10 นับแต่เหรียญ 10 หมดแล้ว เหรียญ 10 คือน้อยจัง นับไปหลายเติบ อย่าไปแม่เฮ้ย อย่าไปแม่บอกฮะ น้องมาอะไรเข้าตา สี่ หก เบิ่ง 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 ป้า มันสิแล้วบ่นี่ลูก หก เจ็ด แปด เก้า 10 แต่หึงๆ น่ะนะ หาก็ได้ส่ำนี้ เมื่อยเด้ คร้านนับไปได้มานะเอ้ย ถ้าเจ้าเป็นจังซี่ หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไหนช่วยนับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อดเอาเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
สำหรับคลิปนี้ก็สิให้แง่คิดกับลูกกับหลานเนาะ ถ้าผู้ใดมีเงินเหรียญก็เก็บไว้คุมื้อคุมื้อ ออมหอมรอมริบไว้ ปีหนึ่งเอามาเปิดเบิ่งก็สิคือของน้ามนต์เนี่ยเนาะ <laughs> ก็เดียด คลิปนี้เป็นตัวอย่างแก่เยาวชนเด้อพี่น้อง
อันนี้ไม่ได้ปีหนึ่งนะ 2 เดือนนะอันนี้น่ะ
ทำไมมันเยอะจัง
ฮะ
ไปหามาจากไหน ทำไมเยอะจัง 2 เดือน
เอาก็มันไม่ได้ใช้ ก็คือได้มาก็เก็บเก็บเก็บใส่กระเป๋านี่ มีบ่ทุกกระเป๋าพี่น้อง แล้วก็เวลานั้นน่ะก็มันก็มานับแบบนี้ มันก็ไปแลกมาแบบนี้ มันก็ไปแลกมาเป็นเงินใบ แล้วมันเยอะแล้วมันก็จะมานับแบบนี้ กระปุกออมสินมานาน่ะ แคะแล้วเรียบร้อย ตอนแรกว่าจะให้ถึงมานาถึง 3 ขวบแล้วค่อยแคะ เบิ่งแล้วมันอาจจะอันตราย มันบ่ปลอดภัยเลยต้องแกะก่อนไว้อันควร พี่น้องจ๋า มันเต็ม <laughs> แต่ว่ามันมีแต่ใบซาว <laughs> เต็มนะพ่อ แล้วมีแต่ใบซาว ใบ 50
บ่แม่นไปหาลอยเล่นกุ้งไก่ไฮโลมาบ่
บ่
ความหมายบ่าวเพชรว่าเป็นหยังคือมีหลายแท้ ย้านแม่นไปเล่นงานเฮียนดีเขาเจ้ามาดอก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 บาดนี้ก็สิเซาไปแลกแล้วพี่น้องจ๋า บ่แลกแล้ว เก็บเมี้ยนสิขอดไว้แบบนี้แหละ พุ้นแหละ ขอดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนมานาใหญ่พุ้นละ เผื่อใหญ่ก็ได้พอดีแหละ ได้สร้างบ้านหลังหนึ่งพอดี หลังเล็กๆ พอได้อยู่
สรุปแล้วมีจักบาทอะเนี่ย นั้นใครนับแล้ว
ไม่รู้ พ่อมานับดูดิ แม่ขอด
เอาไป ไป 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 นับเบิ่งพี่น้องเอา นี่พี่น้อง โอ้ย จักคนยังเป็นหยังวะเนี่ย เอาชุมมาละ 100 ทีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ เป็นพันหมดเลย เอาพี่น้อง คลิปนี้เป็นการเอาเงินเหรียญที่สะสมไว้แรมปีแรมเดือนมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ บ่ได้มีเจตนาจะมาอวดอ้าง ว่ามันเป็นการเฮ็ดออมสินไว้เป็นตัวอย่างแก่เยาวชนว่า การเก็บเงินเก็บคำว่า
โอ้ ทางหลังก็เอามาในหาดมานาโยนไปน่ะ
โอ้ย นี่ก็มีอีกพี่น้อง นะ
อันนี้คือเงินออม
ครับ
เบิ่ง มันสินับเบิ่งจักพัน
เอา 1,000 กว่าบาท
อันนั้นยังบ่แล้วได้นี่ ยังบ่แล้วได้นี่ เดี๋ยวนับอีกจักหน่อยก่อน
เออ เอา
เดี๋ยวนับอันนี้ก่อน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ถ้าบ่ไปแลกนี่บ่แม่นเว้าแล้วมันหนัก มันหลายโพด แต่บัดนี้เซาแลกแล้ว
ไว้ไปแลกให้ร้านค้าเขาเจ้าก็ได้
โอ้ เขาแฮงเอาแล้วเขาอยากได้
แม่นอยู่ ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
พอสิแล้ว ในเงินเหรียญบาทพี่น้อง แต่ว่าสินับให้พี่น้องเบิ่งก่อน ได้จักพัน ได้จักร้อยเด้ ได้จักพันพะนะ ได้ปานนั้น
นับไปโลด เน็ตเฮาแรง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 3,000 กว่าบาท
เฮาสิไปแลกไสล่ะแม่บัดนี้
เอาก็ยังว่าบ่แลก แลกทำไมอ่ะ พ่อนี่
ก็พ่อบ่มีเงินใช้เนาะ พ่อก็อยากแลกไว้ใช้
บ่แล้ว อันนี้มันเป็นเงินของแม่นะ เงินเก็บแม่นะ แม่เก็บไว้ให้ลูก บ้าเปล่า
ถ้ามันขี้โม้ว่าเก็บ 2 เดือน 2 ปีก็บ่ว่า
2 เดือนพี่น้องจ๋า อันนี้เรื่องจริง ไอ้ที่เอาไปโชว์ตะกี้กี้นะแลกไปแล้วพี่น้อง อันนี้ล็อตใหม่นะคะ นี่ล็อตใหม่
เพราะว่าเงินเหรียญเขาเจ้าทอนเฮาบ่ได้ใช้ เฮาก็เก็บไว้เนาะ
แม่น ถ้าไปร้านคงร้านค้ามันก็เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ แบบเฮาบ่ได้ค่อยอันนั้นพี่น้อง
อันนั้นก็บ่เป็นสรุปแล้ว 4,000 พอดีแล้วนะ แม่น อยู่หั่นก็อยู่ 200-300 อยู่หั่น
แม่นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย